วิชากังลาง
โอเคนะครับทุกคนวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน อยู่กับผมเองช่อง NO Brain Kung Channal และวันนี้เราจะมา อยู่ในรายการเกิดมาเพื่อจะรีวิวนะครับ เราจะมารีวิวตัวนี้
โถส้วม
<laughs> ซารุโตพาร์ทนะครับวงเล็บพาร์ทเนาะ โอเคเราก็จะใส่ ออฟนี้ไปนะครับ ออฟระยะไกลเนาะเราจะไปดูกัน ในโหมด Infinity เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากมันอัพแพงมาก เห็นอย่างนี้มันอัพแพงนะครับ 750ไม่ต้องมาโทษลงมาเลยนะ ไปกัน
แรกแจ๊รถผ่านมาก็จิ้มแจ่ว
อย่าไปฟังมันนะครับมันเป็นปีศาจที่ชั่วร้ายที่มาจาก ความชั่วร้ายอันไม่มีที่สิ้นสุด
เทรดมาครับเทรดมา
นั่นแหละ
ไปไหวแล้วเนี่ย
นั่นแหละทำไมเขาถึงเป็นปีศาจที่มาจากความชั่วร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเพจผมก็เท่มากเลย4466
ไปซื้อหวยมาเลยครับ4466
ไม่ โอเคนะครับเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ฟาร์มตังได้เลยนะครับฟาร์มตังครบแล้วก็
หิว damage เกิน
พูดมาก โอเคนะครับมากันเลย ไปวางกันได้เลยเนาะ
วางตู้เดินมาเลย
ไปอ่อนโอเคนะครับ ตอนนี้เป็นที่เวล87นะครับ damage อยู่ที่ 1,362.93 6 วิตีครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ระยะ65แบบใส่ออฟบูไอเนาะ
Shutdown this server.
ถ้าปกติก็เป็น50เนาะโอเค อัพไปเลยครั้งหนึ่งบวก damage 1,400นะครับประมาณ 1,400แล้วก็ ค่าอัพ750เนาะโอเคอันนี้ก็เป็น อัปเกรดขั้นที่2ครับ ค่าอัพ 1,250 เพิ่ม damage 2,725.87 โอเค ค่าอัพ 1,500 บวกระยะ2บวก damage 2,725.87 ครับ ไป แล้วก็ค่า 1,500 เหมือนเดิมบวกระยะ2แล้วก็บวก damage 2,816.73 ครับ โอเค ต่อไปเป็นเปลี่ยนท่าครับค่าอัพ 1,750 บวกระยะ20บวก damage 3,634.5 แล้วก็ บวก Beast Ball ครับ ย้ำนะอันนี้เวล87นะ เวล1ก็จะเบากว่านี้นะครับ ปุ้ง ไม่ให้นารูโตะได้โชว์ท่าเลยมั้ง โอเค ต่อไปก็เป็นบวกระยะ2ครับค่า 2,500 บวก damage 3,634.5 เนาะ โอเคแล้วก็ค่าอัพ 2,750 บวกระยะ2แล้วก็บวก damage เท่าเดิมครับ 3,634.5 แล้วก็ค่าอัพ 2,750 บวกระยะ2บวก damage 3,634.5 ต่อไปเป็นค่าอัพ 4,500 บวกระยะ 2 บวก damage 7,269 นะครับ ต่อไปค่าอัพ 100,000 บวกระยะ 30 บวกวิโจมตี 3 บวก damage 363,450 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่า โอ้โห วงใหญ่จัดแล้วเจ้าตด
ทำไมถึง พูดในคลิปเนี่ยนะ
เหม็นมาก เหม็นมาก
ปัญญาอ่อนมาก
ก็มันเหม็นนะ
ปัญญาอ่อนมาก
เหม็นจริงๆนะครับ
ปัญญาอ่อนจริงๆด้วย แทนที่จะปิดคลิปก่อน เป็นคลิปที่แย่มาก
เหม็นจัด
คิดว่าไม่ปิด คิดว่ามีเงิน700,000แล้วเท่
โอเคนะครับ เดี๋ยว ไปตอนที่มีตังค์พออัพ1 ล้านละนะครับ
อุ้ยกดผิดกดอนุมัติไปแล้ว ไม่เชื่อดูได้ที่ป้อม
ก็ไม่มีเกิดอะไรเกิดขึ้นนี่
โอเคจ้อง
โอ้ท่าอย่างเท่ดู ปูมเท่จัด
ค่าสุดไม่แหลกนี่นา
แหลกมาก ครับขั้นต่อไป1 ล้านนะครับ บวกระยะ30บวก damage 1,272,075 damage นะครับ คือเยอะมากแรงจัด
นี่ข้ามี เรื่องมาบอก
ว่า
ข้ามีเรื่องมาประกาศสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ทุกคน
อะไร
ออกดีกว่า
โอเคเอาไปเลยปุ้ง damage ตอนนี้ ตอนเวลเต็มนะครับ อัปเกรด11หรือว่าอัปเกรดได้11รอบนั่นเอง damage อยู่ที่ 1,668,417.22 นะครับ อันนี้คือเวลนี้เนาะเวล87เนาะ ตี9วิตีครั้งหนึ่งแล้วก็ระยะ175นะครับ
9
57 นะครับ
อ่ะ 9สมัยก่อนยัง 10อยู่เลย
9 วิ อ๋ออันนี้ลดลงใช่ไหม
โอเคมันลดออก
โอเคนะครับเป็นตัวที่ถือว่าแหลกมากมากนะครับ
อ่ะครับทุกคนรีวิวเสร็จแล้วไป
ปิด Attack FX เลย
กลับปิดคลิปนี้ไปเลย ใครชอบรีวิวกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยแค่นี้แหละปิดไป บาย
ไม่ โอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนใกล้จบเลยจะดูได้ว่าได้ damage เท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับ ก็ผมก็ได้ damage มา 3B ครับใครสงสัยว่าทำไมมันน้อยจังเลย เพราะผม AFK นะครับ นั่นแหละได้มา 3B ก็ถือว่าเยอะแล้วครับก็เป็นไงสำหรับตัวนี้ เป็นซารุโตพาร์ทนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้กันด้วยจะได้มี กำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้เป็นเมฆดำละโอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ